คอลลาเจนในท้องตลาดเราจะเห็นว่ามีเยอะแยะมากมาย แล้วเราจะเลือกยังไง เราจะกินยังไงดี เลือกง่ายๆเลยอันดับแรกนะคะ เราจะเลือกคอลลาเจน สิ่งแรกที่เราต้องดูเลยก็คือปริมาณคอลลาเจนที่เขาใส่เข้าไปค่ะ ให้ดูปริมาณต่อหน่วยในการรับประทานนะคะ อย่าดูปริมาณทั้งหมดที่เขาเขียนมาให้เราดู อันที่สองขนาดของโมเลกุลของคอลลาเจนเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ ถ้าคุณทานคอลลาเจนที่มีโมเลกุลใหญ่ ร่างกายคุณจะดูดซึมเข้าเซลล์ได้ยาก ดูดซึมเข้าเซลล์ได้ช้านะคะ เรามาดูคอลลาเจนตัวที่เก๋แนะนำดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ COLLAVY ค่ะ COLLAVY ของเรานะคะเป็นคอลลาเจนเกรดพรีเมียมจากปลาทะเลหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ของเราเป็นกระบวนการผลิตแบบ Hydrolyzed Fish Collagen Tripeptide ค่ะ เป็นโมเลกุลที่เล็กมากๆค่ะ คือเป็นไตรเปปไทด์มีการเรียงตัวของกรดอะมิโน สาม ตัว แต่เราไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เราบวกนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ ไปด้วย เอฟ ไอ อาร์ คือเป็นนวัตกรรมที่ใช้คลื่นพลังงานแบบจำเพาะค่ะ ที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมสารอาหารให้รวดเร็วขึ้นถึง สองจุดหก เท่านะคะ เพราะฉะนั้นการทาน COLLAVY ของเรานอกจากจะเป็นไตรเปปไทด์แล้วที่เล็กมากๆแล้วเนี่ยเรายังบวกนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ ซึ่งเราได้รับรางวัลจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งจะทำให้การดูดซึมรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ มันจะทำให้เมื่อเราทาน COLLAVY เข้าไปเนี่ยมันจะไม่ผ่านการย่อยที่กระเพาะอาหารเลย มันจะดูดซึมเข้าสู่เซลล์เราได้เลย เราได้ใช้ได้รวดเร็วใช้ได้เต็มที่ และที่สำคัญในหนึ่งซองของ COLLAVY เราใส่ปริมาณ Hydrolyzed Fish Collagen Tripeptide มากถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมค่ะ เยอะที่สุดแล้วค่ะต่อหนึ่งหน่วยการบริโภค และเป็นคอลลาเจนเกรดที่ดูดซึมง่ายมากๆ เล็กมากๆ บวกกับนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ ค่ะ เราใส่สารประกอบอื่นที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวไปถึง สิบเก้า ชนิดค่ะ ขั้นตอนแรกเลย เขาจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยค่ะ ก็จะมีในส่วนของคอลลาเจนที่เข้มข้นถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากเมล็ดพีช สารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่นะคะ ซึ่งจะช่วยลดเลือนริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว และที่สำคัญเราจะไม่เห็นยี่ห้อไหนใส่กันเลย นั่นก็คือสารสกัดจากอะโวคาโดค่ะ เขาจะทำให้ผิวมีความตึงขึ้น กระชับขึ้น แข็งแรงขึ้น แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย ในส่วนที่สอง อันนี้สำคัญมากค่ะ ส่วนที่สองที่ COLLAVY ทำงานนั่นก็คือการทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วยการเติมเซรามายเข้าไปค่ะ เซรามายคือเกราะปกป้องผิวค่ะ เหมือนเราใส่เสื้อให้ผิวค่ะ มันจะทั้งช่วยทำให้ผิวอุ้มน้ำ ทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นขึ้น และเป็นเกราะปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ เซรามายที่เราใช้เราเรียกว่า double ceramide เลยค่ะ เพราะเราใส่เข้าไปถึง สอง ชนิด เป็นเซรามายจากลูกพีชและเซรามายจากรำข้าวญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเราใส่ทั้งสองตัวเพื่อทำให้ผิวเราเนี่ยมีเกราะปกป้องผิวที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เสริมให้ผิวมีความชุ่มชื้น แล้วก็มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนที่สามค่ะ ก็จะเพิ่มในเรื่องของความสว่างกระจ่างใสให้ผิวนะคะ เชื่อว่าคงถูกใจคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายทุกคนแน่ๆเลยค่ะ เราได้ใช้กลูตาไทโอนจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ในปริมาณที่เข้มข้นเพื่อช่วยลดเม็ดสี นะคะ เสริมสร้างให้ผิวมีความสว่างกระจ่างใสขึ้น และที่สำคัญกลูตาไทโอนเป็นสารอาหารที่ช่วยขับสารพิษออกจากตับด้วยค่ะ ได้ประโยชน์คูณสองกันไปเลยนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ขั้นตอนที่สี่ที่ COLLAVY ทำงานก็คือเสริมสารปกป้องแสงแดด ปกติเราจะออกจากบ้านเราจะทากันแดดเพื่อปกป้องผิวใช่ไหมคะ สารกันแดดต่อให้เข้มข้นยังไงก็ตาม มันจะปกป้องผิวเพียงได้แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ใน COLLAVY ค่ะ เราให้คุณทานสารป้องกันแสงแดดเข้าไปเลยค่ะ มาจากสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล และเปลือกสนจากประเทศฝรั่งเศส มันจะเสริมเกราะเสริมความแข็งแรงให้ผิวนะคะ ช่วยให้ผิวเราเนี่ยต้านทานต่อแดดได้ดี ป้องกันอาการไหม้เกรียม และปกป้องเราจากมะเร็งผิวหนังนะคะ และสาหร่ายสีน้ำตาลยังช่วยลดเซลลูไลท์ใต้ผิวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสาวๆที่มีเซลลูไลท์ใต้ผิว คุณมีอีกหนึ่งตัวช่วยเลยค่ะ เราใส่ zinc amino acid chelate นะคะ เป็นแร่ธาตุที่ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของสิว ใครที่มีปัญหาสิวเยอะ สิวเรื้อรัง เป็นสิวบ่อยไม่หายสักที เกิดการอักเสบผิวแพ้ง่าย zinc ช่วยได้ค่ะ เราใส่สารเพื่อดูแลผิวปกป้องผิวให้ครบถึง ห้า ขั้นตอนนะคะ บวกด้วยปริมาณคอลลาเจนที่เข้มข้น และเป็นคอลลาเจนแบบ Hydrolyzed Fish Collagen Tripeptide พร้อมนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ นะคะ จะเห็นได้ว่า COLLAVY หนึ่งซองเนี่ยเต็มไปด้วยคุณประโยชน์และนวัตกรรมที่ล้ำมากๆนะคะ วันนี้ถ้าคุณจะเลือกผลิตภัณฑ์คอลลาเจนเพื่อดูแลผิวพรรณและดูแลร่างกายของคุณ เกณฑ์ขอเสนอเลยค่ะ COLLAVY ค่ะ รสชาติอร่อย เป็นรสชาติอะโวคาโด honey lemon นะคะ จะเป็นรสชาติที่ออกเปรี้ยวนิดๆอมหวานนะคะ อร่อยมากๆ วิธีการทานนะคะ COLLAVY หนึ่งซองนะคะ ละลายน้ำอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมค่ะ หรือถ้าคุณทานอาหารไปแล้ว ให้เว้นจากช่วงที่ทานอาหารประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ร่างกายดูดซึมปริมาณคอลลาเจนได้เต็มที่ อย่าลืมนะคะ COLLAVY เป็นตัวช่วยเพื่อความสวยและสุขภาพของคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ